รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้ชายคนที่ฉันเจอที่บูธอะ คือหมอผีที่ตามล่ากระสือยายจัน
จะปล่อยให้มันได้หน้าคนเดียวได้ไงล่ะพี่หวาน
ออกมาเผชิญหน้าข้า ออกมาหาข้าเดี๋ยวนี้
พาฝันเป็นกระสือจริงๆ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
พี่หวาน เกิดอะไรกับฝันก็ไม่รู้อะเลือดเต็มปากฝันไปหมดเลยอะ
มันไม่ใช่เลือดหนู เลือดแมว
เลือดแมว นี่มันเรื่องจริงเหรอพี่หวาน ไม่จริงอะ ฝันจะเป็นกระสือได้ยังไง พี่หวานอย่ามาโกหก
พี่ไม่ได้โกหก เอาพี่ไปสาบานวัดไหนก็ได้ พี่เห็นน้องฝัน เป็นกระสือจริงๆ หนูจำไม่ได้หรอ
มันเหมือนกึ่งฝันกึ่งตื่นอะ ฝันจำไม่ได้เลยอะพี่หวาน
นี่ไง ซากแมว ลุงนี้กูหนีแต่แรกก็ดีอะ
พี่หวาน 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 พี่หวานต้องช่วยฝันนะ อย่าทิ้งฝันนะพี่หวาน ช่วยฝันด้วยนะ อย่าทิ้งฝันไปนะ ฝันไม่อยากเป็นกระสือ อย่าทิ้งฝันนะ
พี่ search มาแล้วค่ะ หมอคนนี้ของจริงผีที่ไหนที่ว่าเฮียนๆนะคะเขาเอาอยู่หมด
ไอ้โจร อย่าแกล้งแขงข้าสิวะ เอ็งนั่นเหรอ ที่จะให้ข้าไล่ผีให้ ดูหน้าตาท่าทาง ดูท่าสิงมานานแล้วสิ
<laughs> ไม่ใช่หนูค่ะพ่อหมอนอนน้อยเฉยๆนี่ค่ะ
พ่อหมอพอจะช่วยหนูได้ไหมคะ
ถอดเสื้อผ้าออกให้หมด
ต้องถอดเสื้อผ้าด้วยเหรอ
การจะเอาวิญญาณผีร้ายออกจากร่างกายของเองนั้น จะต้องให้ร่างกายของเองติดต่อกับมนต์ของข้าได้ โดยไม่มีอะไรกั้น หรือว่าเอง อยากจะทรมานเป็นกระสือต่อไป หยุดทำไม ทำต่อไปสิ
นั่นอะไร แกตั้งกล้องถ่ายฉันทำไม ฮะ
อยู่เฉยๆนะ ทำพิธีแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ไปสิบอกให้ปล่อย
ความฝันนักร้องดังมาหาถึงที่ ใครจะโง่ยอมปล่อยไปง่ายๆเฮ้ย
พี่หวาน
โอ้ย นี่มันจะเที่ยงคืนแล้วนะเนี่ยยังไม่เสร็จอีกเหรอ คุณอยู่ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
จะไปไหน
น้องฝันฆ่าเขาทำไมอะคะ
ก็ไอหมอผีเวรนั่นมันหลอกถ่ายคลิปฝันอะ มันก็สมควรตายแล้ว
น้องฝันอย่าทำอะไรพี่เลยนะ พี่กลัวแล้ว
ถ้าพี่กลัวฝัน พี่ก็ห้ามทิ้งฝันไปไหน แล้วก็ห้ามบอกกับใครเรื่องนั้น ไม่อย่างนั้น คนที่จะเป็นเหมือนไอ้หมอผีนั่น ก็คือพี่
ว่าแต่ น้องฝันไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมคะ
เราเห็นว่าเป็นหรือไม่เป็นล่ะ
ไม่เป็นค่ะ น้องฝันน่ะไล่อีผีเล่ร่อนนั่นน่ะมันกระเจิงไปแล้วใช่ไหมคะ คงไม่เป็นไรแล้วเนาะ ใจเย็นๆเนาะ
เมื่อคืนเนี่ยทำอะไรกันในห้องเหรอจ๊ะเห็นเสียงดังมากเลยดังมายันห้องนี้นะเลยนะ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่